ฮ่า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  และแล้วก็มีวันนี้วันที่เราจะได้แล่นเรือโจรสลัดออกไปล่าสมบัติกันเหมียวเงาเราจะมีเงินมาซื้อปลาทูแม่กองกินกันแล้ว เย้ เฮ้ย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 เสียงเอะอะโวยวายอะไรกันน่ะเจ้าพวกลูกเรือ นี่ไม่ใช่เวลาที่พวกแกจะมาอู้งานนะไปเลยไปกวาดถูเรือให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรือจะออกแล่นแล้วครับผมโอ้โหยกัปตันคนนี้ทำไมโหดจังเลยนะแบล็กกี้ นั่นนะสิคะพี่อ้อมน่าจะจับเอานกแก้วบนไหล่มันมากินซะเลยนะคะเนี่ยเหมียวเงาเหมียวเงาอะไรนะเมื่อกี้พวกแกพูดว่าอะไรนะ ปะปะปะเปล่าครับผม อ้าวเรือถึงฝั่งแล้วทอดสมอเรือ ลูกเรือเตรียมขึ้นฝั่งได้เลยว้าวไปล่าสมบัติกันเลย
ไปล่าสมบัติกันเลย
สวัสดีชาว Roblox ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aom Am Channel ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม Roblox กันเหมือนเดิมค่ะกับด่านที่ชื่อว่า Escape Treasure Island Obby นะคะหรือด่านหนีจากเกาะร้างมหาสมบัติกันค่ะเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปผจญภัยพร้อมกันเลย Let's go ฮ่าฮ่าสวัสดีเจ้าลูกเรือทั้งหลายได้เวลาออกไปล่าสมบัติแล้ว เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราลงจากเรือโจรสลัดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะออกไปล่าสมบัติกันค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปผจญภัยกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยนะครับถ้าได้สมบัติกันแล้ว ว้าวไปกันเลยค่ะลุยกันเลย โอ้โหวันนี้นะคะเพื่อนๆมากันหลายคนเลยค่ะฮึบอือหือ มาถึงก็ข้ามน้ำข้ามทะเลกันเลยนะคะ ว้าว โอ้โห มีทั้งหินทั้งถังไม้เลยนะคะเนี่ย ว้าวพี่อ้อมฮะ เราจะได้สมบัติกันแล้วเหรอฮะเราจะรวยกันแล้ว ว้าแบล็กกี้อยากจะมีเงินไว้ซื้อปลาทูอร่อยอร่อยกินนะครับ ได้เลยแบล็กกี้ เดี๋ยวถ้าเราได้สมบัติมานะพี่อ้อมจะซื้อปลาทูให้หลายๆเข่งเลย ฮึบ อ่าจะซื้ออาหารแมวยีดีนะให้แบล็กกี้กินเลยล่ะฮึบโอ้โหยทำไมมันขึ้นยากอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยอือหือ อะฮึบโอ้โหผ่านมาแล้วค่ะ เอาล่ะ ไปกันต่อเลย ฮ่า อย่าลืม subscribe นะครับไม่อย่างนั้นผมจะฟัน เฮ้ย แค่นี้ถึงกับขนาดต้องทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอเนี่ย ฮึบ เอาล่ะโอ้โห ข้างล่างนี่มันน้ำทะเลทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ว้ายนี่มันเกาะอะไรเนี่ยมีหัวกะโหลกด้วย ว้าว เจ๋งเป้งไป เลยอะ เนี่ยแหละการผจญภัยที่แท้จริง อ้าวเจ้าพวกลูกเรือยืนซื่อบื้อกันอยู่ได้รีบเข้าไปล่าสมบัติกันสิ เอาล่ะ ตอนนี้เราเข้ามาถึงตรงไหนแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวยังยืนเฉยกันอยู่ทำไมล่ะ ให้ฉันเป็นกัปตันนะ ฉันจะสั่งให้พวกเธอปีนขึ้นไปเลย โอเคแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องข้ามสะพานไม้ไปใช่ไหมคะเนี่ยฮึบ โอ้โหยเดินง่ายมากเลย ว้ายแล้วนั่นซากใครนั่นน่ะ ซากบรรพบุรุษใครฟอสซิลใคร โอ้โหยน่ากลัวจังเลยอย่างนี้จะเป็นลาวานะคะ ฮึบ โอ้โหย น่ากลัวจังเลยค่ะ ไปคือเธอรีบไปกันเถอะเพื่อนๆฮ่าเดี๋ยวจะให้ฉันกระโดดไปก่อนนะ ฮ่าแล้วเธอกระโดดตามฉันนะอย่างนี้อย่างนี้ไงล่ะ เอาเลยตามมาเลย นี่ผ่านแล้ว ทีนี้เราก็ต้องกระโดดไปที่โครงกระดูกใช่ไหมฮึบ อ่า กระโดดตามมาเลยสิ เอาล่ะผ่านแล้ว เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นมันฟองสบู่ลาวาเหรอน่ากลัวจังเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมหัวล้านอ่ะ เฮ้ยทำไมนายหัวล้านเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเรารีบไต่เชือกขึ้นไปเลยนะคะเฮ้ยระวัง ระวังลาวาตรงนี้นะคะ ฮ่าฮึบโอ้เฮ้ยแตกเป็นเลโก้เลยฮึบอือหือ ตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยนะคะว้าวนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห กล่องระเบิด โอ้โห ที เอ็น ที เอาล่ะรีบไปกันเถอะ ว้าว โอ้โหดูข้างล่างสิ โอ้มีแต่ลาวาทั้งนั้นเลย นี่นั่นมันเป็นโครงกระดูกของสัตว์ประหลาดเหรอ เอาล่ะ เรามาถึงตรงนี้นะคะเราจะต้องข้ามสะพานไม้นี้ไปค่ะ หนทางของการผจญภัยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนะคะเอาล่ะเพื่อนๆทุกคน เร็วเข้า ทำเวลาหน่อยเร็ว กัปตันจอมโหดรออยู่นะ ไปเร็ว ว้าวนั่นอะไรอ่ะโอ้โห ฮ่าเหยียบสลักระเบิดเลยนี่ฉันจะทำให้ระเบิดมันระเบิด เจ้ากัปตันจะได้ตายฮ่าฮ่าฮ่าแล้วฉันจะยึดเรือลำนี้เพียงแต่ผู้เดียว ฮะอะไรนะ AomAmChannel ฉันได้ยินนะที่เธอพูดอ่ะขอโทษครับพร้อมไปแล้วครับ ฮ่า โอ้โหเราต้องเดินเข้าไปในถังนี้เหรอคะ ฮึบ โอ้โหแถวนี้นี่มีแต่ระเบิดทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย โอ้โหระเบิดด้านทั้งนั้นเลย ฮึบโอ้โห อะไรกันเนี่ย ระเบิดพวกนี้นี่มาจากไหนกันเนี่ย ฮึบโอ้โห แย่แล้ว เรามีเวลาไม่มากกันเนี่ย ฮ่าเพื่อนๆสู้ๆนะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะต้องรีบเดินทางกันต่อไปเลย ว้าว ข้างล่างคืออะไร ดูเหมือนว่าข้างล่างนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกับว่าเป็นแพนะคะ ฮึบ โอ้โหย ฮึบ อ่า ผ่านมาแล้วค่ะ ว้าว รีบ save กันเลยนะคะ อืม เจอด่านนี้อีกแล้วอ่ะ ที่มันจะต้องกระโดดขึ้นไป ฮึบ ฮึบ อ่า โอ้โหย เจอระเบิดอีกแล้วค่ะ ฮ่าเพื่อนๆสู้ๆนะ อ่า ตอนนี้ฉันเก็บระเบิดได้แล้ว ถ้าเราจะไประเบิดเรือเจ้ากัปตันนะ ดีไหมล่ะพวกเรา ดีไหม แล้วเราจะได้สมบัติกันไง ไปกันเถอะ ไอ้นั่นอะไรอะสีเขียวๆอะ เฮ้ย แต่ห้ามโดนเลยนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ฮึบ อีกนิดเดียว เฮ้ย ฮึบ อ๋อ ผ่านมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตามมาเลย ตอนนี้เราเป็นลูกเรือของโจรสลัดแล้วนะ รู้หรือเปล่าล่ะ อ่า ภารกิจต่อไปของเราคืออะไร นั่นมันอะไรอะ เฮ้ย นี่เราต้องเดินผ่านเถาวัลย์นี้ไปเหรอ ไอ้ AomAmChannel เธอรออะไรอยู่ล่ะรีบข้ามตามเพื่อนไปสิ ฮะไปแล้วครับผม เฮ้ย ไปตรงไหนเนี่ย อ่า ด้านขวาเหรอ อ่า แล้วก็ตรงไหนอีก อ๋อ ตรงกลางค่ะ เราตามเพื่อนไปเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราปีนบันไดขึ้นไปเลยนะคะ ฮึบพับฮึบพับฮึบพับ อ่า ขึ้นมาแล้ว โอ้โหย สะพานไม้ อุ้ยระวังนะ อ้าว ตกไปแล้ว ฮึบ ฮ่า นี่ไงกระโดดแบบนี้ ดูฉันสิ ฉันจะกระโดดให้เธอดูนะ ฮึบ อุ้ยนั่นอะไรอ่ะ อุ้ยนั่นมันคลื่นน้ำตกนี่นะ แบล็กกี้ ฮะ พี่อ้อมฮะ แบล็กกี้กลัวน้ำตกจังเลยฮะ ตายแล้วแบล็กกี้ ถ้าเราหล่นลงไปเนี่ยต้องแย่แน่เลย เราจะต้องขึ้นอืดแน่ๆเลยอ่ะ ฮึบ ฮ่า อุ้ยเขายังชั่วไม่ตกลงไป ไฮ ไปกันต่อเลย ว้าว โอ้โห นั่นไง กัปตันอยู่ตรงนั้น ไปเร็วไปหากัปตันเร็ว มารายงานตัวนะครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า AomAmChannel เธอช้าอะไรอยู่ล่ะ ช้าทันทีเลยนะ เธอรีบขึ้นเรือไปเลยสิ อ๋อ ทางตันแล้ว มีทางเดียวที่จะไปได้ก็คือทางเรือ อ่า มาถึงแล้วค่ะ เราลงจากเรือกันอีกรอบนะคะ ว้ายนั่นอะไรอ่ะ ถังไม้ อ่า แย่แล้ว เราโดนสถานการณ์บีบคั้นแล้วนะคะ เอาแล้วลูกเรือแล้วแล้วไอ้มันมัวมองหน้าฉันมีปัญหาละมองหน้าฉันอะ ไอ้ รีบวิ่งไปเลยสิระวังถังไม้ด้วยนะน่ะ เออเฮ้ย ถ้าเราโดนถังไม้ทับเราจะแบนแต่แต่ไหมเนี่ยเฮ้อ ไม่นะ <laughs> อะไรเนี่ยโดนตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจเลย เฮ้ย ขอโทษนะครับกัปตันเดี๋ยวผมขอแก้ตัวใหม่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 มันมีอะไรถังมันมากันหลายถังเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะตั้งหลักก่อน เอ้ยเอาตรงไหนดีล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 ไอ้มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้วเราอ่ะมิกกี้ยืนบัง ไปเร็วเร็วเพื่อนๆ ไหวไหมเนี่ย อ่าภารกิจเราเราอยู่ข้างหน้านะ เพื่อนเพื่อนสู้เขานะ โอ้โหยอย่างนี้ต้องเต้นให้กำลังใจหน่อยสิเอาล่ะ ตอนนี้เพื่อนๆมาแล้วนะคะ เอาล่ะค่ะรีบเดินทางไปที่หัวกะโหลกกันเถอะค่ะ เออเฮ้ย น่ากลัวจังเลย เอาล่ะเธอทำมันได้ดีแล้วนะอ้อมแอมแต่ยังไม่ถึงที่สุด รีบเข้าไปในหัวกะโหลกกันเลยสิ โอ้โหครับผม เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ พี่อ้อมหาแบล็กกี้กลัวจังเลยนะคะเนี่ย เออไม่ต้องกลัวหรอกแบล็กกี้นี่ เรามีเพื่อนๆมาด้วยนะเราไม่ต้องกลัว โอ้โห ทำอะไรเนี่ย อ่าเข้ามาข้างในกันแล้วเหรอ กระโดดข้ามแสงสีขาวนี่ไปเลยสิ โอ้โหอะไรเนี่ย แสบตาไปหมดแล้วมันคืออะไร รู้สึกว่าพื้นที่เราเดินอยู่นะคะมันจะเป็นเหมือนลักษณะของทรายนะคะ ว้าว โอ้โห นั่นมันหีบสมบัตินี่นา อ๋อเฮ้ย <laughs> นั่นมันทองเหรอนั่นน่ะ <laughs> เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไต่เถาวัลย์ไปนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินลัดเลาะไปนะเฮ้ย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  เฮ้ยจะรีบไปไหนกันเนี่ย รอกันบ้างสิ เฮ้ย อย่ารีบร้อนนะเดี๋ยวตกลงไป เอาล่ะ ผ่านแล้ว ไหนสิเราจะไปที่ไหนกันต่ออ๋อเขาให้เรากระโดดลงบนหินนะคะฮึบ โอ้โห ฮึบอือหือ ผ่านแล้วค่ะ เอาล่ะรีบไต่บันไดขึ้นไปเลย ฮึบพับฮึบพับฮึบพับ ไว้อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองสาม เวล เฮ้อไม่นะ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮึบโอ้ยฮึบ อือหือมีการตายหลายครั้งเกิดขึ้นนะคะเนี่ยฮึบ โอ้โหย ด่านนี้ก็ใช่ย่อยนะเนี่ยยากเหมือนกัน เฮ้ยนั่นอะไรอะ เฮ้ยมีธนูด้วย อ่า AomAmChannel เธอมาแล้วเหรออ่ารีบเดินข้ามไปเลยแล้วระวังลูกธนูด้วยล่ะนะ ฮ่า โอ้โหพี่อ้อมฮะนกแก้วบนไหล่กัปตันนี่น่ากินจริงๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โหแบ็กกี้อย่าไปกินของเขาเลยนกแก้วปล่อยมันไปเถอะ ฮึบตอนนี้เราเอาตัวเราให้รอดเถอะ ฮึบโอ้โหต้องกระโดดข้ามลูกศรนะเนี่ยฮึบ โอ้โหผ่านมาแล้ว โอ้โหดูแผนที่สิ นี่ก็คือแผนที่ที่เราจะไปหาสมบัติกันใช่ไหมล่ะ ว้าว นั่นไง แผนที่ลับที่เราจะไปล่าสมบัติกัน ไปกันเลย โอ้โหเออเฮ้ย อะไรอะ ทำไมเหลือครึ่งตัวอย่างเงี้ย นี่เราจะต้องเดินลุยทรายลงไปใช่ไหมอะ อ่าตามฉันมาเลยแต่ฉันจะพาเธอไปเองนะอ้อมแอม เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห มีแบบนี้ด้วยเหรอ ว้าวพี่อ้อมหาสุดยอดเลยนะคะเป็นการผจญภัยที่โอ้โห โอ้ดูสิ นั่นอะไรอะกับดักเฮ้ยระวังนะ อ้าว ตกลงไปซะแล้ว เฮ้ยระวังระวังไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยอะไรข้างหน้า เฮ้ย ไม่นะเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันมีหินกลิ้งอยู่ตรงนี้ค่ะ ฮึบ โอ้แต่เราต้องรีบไปแล้วนะคะ โอ้เดี๋ยวหินมันจะกลิ้งมาค่ะเอาล่ะรีบไปกันเถอะ หุย อืมผ่านมาแล้วเฮ้ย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 เฉียดไปนิดเดียวเองอะเฮ้ยอะไรแวบๆอะเมื่อกี้อะไรเฉี่ยวหัวแวบๆอ่า เฮ้ยดีด้วยนะได้สมบัติแล้วล่ะ เอาแล้วสิเจ้าพวกลูกเรือรีบขนสมบัติขึ้นเรือกันเร็ว เฮ้ยเย้แบล็กกี้เราได้สมบัติแล้วเอาล่ะรีบขนสมบัติขึ้นเรือกันเถอะนะ เออเฮ้ย ทองนี่มัน <laughs> เป็นแผ่นเลย <laughs> เอาล่ะ เร็วๆเข้าจะกลับไหมเนี่ยบ้านเนี่ย แล้วเข้าขนของเร็วเข้าสิจะพูกเรือยืนซื่อเบอร์กันอยู่ได้อะเนี่ย เฮ้ยดุจังเลยอะ ใช้งานอย่างกระทาสแน่ยืนเฉยอีกอะเฮ้ยนี่เราเข้ามาที่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่เราจะต้องผ่านขวานตรงนี้ป่ะหรอคะเนี่ยเฮ้ยอีกนิดเดียวเฮ้ย อาจจะฮึบ เอ้ย เฮ้ย นิดเดียวเอ้ยรอด้วยรอด้วย เฮ้ยเพื่อนรอด้วยเฮ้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 ยฮ่าผ่านมาได้แล้วอุ้ยอะไรอีกเนี่ย อ้าย นี่อะไรเนี่ยนี่มันระเบิดนี่นะปืนระเบิดโอ้โห ฮึบ สุดยอดเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ย ที่นี่มีแต่ที่อันตรายทั้งนั้นเลย ไปกันเถอะ ว้าว เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันดันหัวไม่ขึ้นว้าว เย้แบล็กกี้เรารอดตายแล้ว นี่เราได้สมบัติแล้วนะแบล็กกี้ อ่าและนี่ก็คือของรางวัลของเรารีบไปเก็บเหรียญก่อน อ่าฮ่าฮ่าฮ่ายินดีด้วยนะเธอได้เหรียญแล้ว รีบขนสมบัติขึ้นเรือไปเลย ว้าวดูสมบัติพวกนี้สิโอ้โหดูของเล่นพวกนี้สิแบล็กกี้ โอ้โหพี่อ้อมฮะในที่สุดเราก็มีเงินไปซื้อปลาทูแล้วนะฮะแบล็กกี้ดีใจจังเลย เฮ้ย ว้าวดูสิมี item ด้วยนะ เอาล่ะค่ะน้องๆสำหรับเกม Roblox ผจญภัยในครั้งนี้สนุกกันไหมคะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ Roblox คลิปหน้านะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย